สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้เคยลงคลิป การซื้อสเปคคอม ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย บวก อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ในราคาไม่เกิน สองหมื่น นั้นปรากฏว่าได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามครับกว่า แปดร้อย วิว ครับท่านฟังไม่ผิดครับ แปดร้อย วิว ไม่ใช่ แปดร้อย ล้านวิวนะครับ แต่ก็ยังมีบางท่านสงสัยว่าทำยังไงหรือว่า เฮ้ย ไอ้นี่คีโมหรือเปล่า ทำได้จริงหรือเปล่า มาครับวันนี้ผมจะมากดให้ดูกันเลยนะครับผม เริ่มจากเนี่ยเราเข้ามาหน้านะครับ แอปช้อปปิ้งออนไลน์ ทุกท่านก็คงรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นแอปอะไร ผมก็จะกดรับคูปองมา เออมันเป็นตอนนี้มันจะเป็นไอ้นี่นะครับ รู้สึกมันจะลดช่วงทับ สิบห้าทับหนึ่งเลย สิบห้าจุดหนึ่ง อะไรเนี่ยครับ มันจะให้คูปองมาครับ ก็คือตัวนี้โค้ดส่วนลดร้านโคตรคุ้มนะครับ เงื่อนไขก็คือซื้อของ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้ลด สองพัน นะครับ แล้วก็ใบสีส้มด้านล่างนะครับ มันจะเหมือนกันเลยครับ ส่วนลด สองพัน ซื้อขั้นต่ำ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ความต่างของสองใบนี้ก็คือใบเหลืองนั้นจะใช้ในร้านส่วนลดโคตรคุ้มได้นะครับ ส่วนใบสีส้มด้านล่าง จะซื้อได้แค่ร้านที่มีคำว่า Mall M A L L นำหน้าชื่อร้านนะครับ แล้วก็ใบที่สามครับ เราใช้ทั้งหมดสามใบ จะเป็นส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกดดูกันเลยครับว่าผมทำได้ยังไง อันนี้ก็คือที่มุมขวาบนนะครับ มันก็จะมีตะกร้าอยู่ ซึ่งผมเตรียมตัดเตรียมของมาแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลามากดทีละชิ้น เริ่มกันเข้าไปเลยครับผม นี่ครับ เริ่มแรกเอาเราเอาร้านนี้ก่อนละกันครับ เพราะว่าเราซื้อเป็นตับเลยครับ เริ่มจากหนึ่งนะครับ Storage นะครับ เอส เอส ดี เดี๋ยวอ่านชื่อให้ฟัง หนึ่ง เทราไบต์ เอส เอส ดี เอ็ม ทู พี ซี แอล อี สี่จุดศูนย์ Kingston เอ็น วี สาม ราคาเต็มของเขาจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ต่อมาชิ้นที่สองครับ เป็น Mainboard ครับผม Gigabyte เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอช วี สาม DDR4 REV หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีดีอะไรนะครับ ดูไม่เป็น เพราะว่า Mainboard รุ่น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เนี่ย ผมดูถูกสุดแต่มันจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย แต่นี้มัน สองพันหกร้อย แพงกว่ากันนะ ห้าร้อย ก็ไม่รู้มันเพิ่มอะไรนะครับ ต่อมาชิ้นที่สามครับ Power Supply เอ็ม เอส ไอ Power แปดสิบ พัทไว้นะครับ หกร้อย ดับเบิลยู อันนี้ผมจำได้ครับ เพราะผมซื้อมา สองสาม ตัวแล้วครับ อ่า เอ หกร้อย ดี เอ็น ถูกปะวะ อ่า ใช่ครับ Mac A หกร้อย ดี เอ็น นะครับ หกร้อย วัตต์ ราคาของเขาก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ครับ ต่อมาเป็นเคสครับผม รุ่น TSUNAMI AXT Case Cooling Man หนึ่งเก้าศูนย์ ขีด สอง เค Liquid Combo Ability Back นะครับ ถามว่าทำไมถึงซื้อตัวนี้ เพราะว่ามันมีซิงค์ ปั๊มน้ำครับ หนึ่งตัวครับผม เขาเรียกอะไร หนึ่งอะไรวะ ที่มันมีพัดลมเดียวอะ ไม่รู้ช่างแม่ง อ่า คือเคสแถมปั๊มน้ำครับ ซึ่งอันเนี้ยผมเพิ่งมาดูทีหลังนะครับ เพิ่งมารู้ทีหลังจากคลิปของ Extreme ไอ ที ครับ ไม่งั้นรอบที่แล้วผมก็คงจะซื้อตัวนี้แหละ เอาเป็นว่าผมเอาตัวนี้ไปเลยนะครับ ของฟรีใครๆก็ชอบ อุ้ย อะไรวะ สินค้าอะไรหมดก็ไม่รู้ โอเค ต่อ ส่วนนี้ครับ เป็น RAM Kingston ดี ดี อาร์ โฟร์ รอบที่แล้วผมซื้อผิดเป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับ สามร้อย สามพันสองร้อย บัต สิบหก กิกนะครับ แต่สังเกตเห็นไหมครับว่าผมจะซื้อจำนวนสองตัวนะครับ ถ้าผมซื้อตัวเดียวเนี่ยมันพันเดียว พันเจ็ดสิบ มันจะราคา แปดพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ มันยังไม่ครบเงื่อนไข แต่พอเราซื้อสองตัวปุ๊บ ราคามันก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสิบ บาท ซึ่งตรงตามเงื่อนไขนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ สังเกตว่า ใต้ชื่อจะมีร้านโคตรคุ้มนะครับ ป้ายเหลืองเนี่ยครับ กดเข้าไปครับ อะไรวะ มือลั่นครับ โทษที กดใช้โค้ด นี่ครับ ให้เราใช้นี่นะครับ ที่มันมีกรอบสี่เหลี่ยมว่าร้านโคตรคุ้มเอ็กต้านะครับ กดไป ตกลง นี่ครับ เป็นไงครับ ผมสามารถซื้อเนี่ยทั้งชุดเนี่ยได้ในราคา แปดพันสิบ บาทนะครับ แล้วก็เขาก็จะโชว์ราคาส่วนลดมาให้ ซึ่งตรงนี้มันยังค่อนข้างแพงอยู่ครับ แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะครับ วิธีการได้ซื้อได้ถูกกว่านี้ โอเค ให้เราจดไว้ก่อนครับ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ โอเค ตอนนี้เราจะขาดอีกสองอย่างนะครับ ก็คือการ์ดจอกับ ซี พี ยู นี่ครับ ผมก็เลือกมาดูเป็นตัวนี้ครับ การ์ดจอก่อน ASUS DualGeForce RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ WHITE EVO OC Edition แปด จี บี GDDR หก สาม วาย ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตรงตามเงื่อนไขแล้วครับ เราก็กดใช้โค้ดส่วนลดไปเลยครับ นี่สังเกตไหมครับ เมื่อกี้ผมใช้ร้านที่มีใต้วงเล็บว่าร้านโคตรคุ้มเอ็กต้าอะไรใช่ไหมครับ อันนี้คือไม่มีนะครับ ผมใช้คนละใบกันนะครับ ผมไม่ได้ใช้ใบเดียวกันนะครับ กดไปจึ๊บ เห็นไหมครับ ผมสามารถซื้อการ์ดจอตัวนี้ได้ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าผมมีตังค์นะ นี่ผมกดชำระ มันก็จะขึ้นเลย แต่ผมกดชำระให้ดูไม่ได้ไง เพราะว่า เดี๋ยวมันจะขึ้นชื่อกับที่อยู่ผมไง เดี๋ยวสาวๆแบบเวลาผมดังมาแล้วสาวๆกรี๊ดเนี่ยจะตามมา ขอลายเซ็นที่บ้านผม อ่า ก็คือให้ดูอย่างเงี้ย คนซื้อช้อปปิ้งก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะ ใช่ไหม มันซื้อได้อยู่แล้ว โอเค แล้วก็บวกไปครับ เจ็ดเก้าเก้าเก้า เท่ากับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับ สรุปรวม ผมจะซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้า บาทนะครับ อ่า ตอนนี้เราขาดอะไรครับ ขาด อ่า ซี พี ยู ครับ ตอนนี้ผมมีตัวเลือกสองทางนะครับ ก็คือ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ มี F กับ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย มีการ์ดจอนะครับ ร้านเอามี F ก่อน H by iKing เนี่ย ผมเคยซื้อร้านเขาแล้วนะครับ ชุบ กดใช้โค้ดเลยครับ นี่เห็นไหมครับ เงินคืน ยี่สิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งพัน ที่ผมบอกเมื่อกี้ ร้านโคตรคุ้มเอ็กต้า ไอใบที่สามครับ กดไปเลยครับ ผมจะได้ส่วนลดตัวนี้ เจ็ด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  นะครับ เพราะว่ามันไม่เต็ม ห้าพัน ไง ถ้าจะเต็มลด หนึ่งพัน อ่ะ มันต้องของมันต้องราคา ห้าพัน ถูกต้องไหมครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราเอาครับ ถือว่าได้ถูกอยู่ดี นี่ครับ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ผมจะซื้อได้ในราคา สามพันหนึ่งร้อยหก บาท เราก็บวกไปครับ หนึ่งร้อยหก บาท เท่ากับ นี่ครับ ทั้งชุดครับ เรากดราคาให้ดูเลย นี่คืออุปกรณ์ เจ็ด ชิ้นนะครับ จะกรอบ จะประกอบคอมได้หนึ่งเครื่องนะครับ ถ้าราคาเต็มของเขาไม่ใช้ส่วนลด อ๋อ นี่เราใช้ส่วนลด หนึ่งพัน เอาออกก่อน ราคาเต็มเขาจะอยู่ที่ สองพันสามร้อย สองหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบสอง บาท เท่ากับผมได้ลดเท่าไหร่เนี่ย สามพัน สี่พัน อุ้ย เกือบ สี่พันห้า อุ้ย มันเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย สุดยอดไปเลยอ่ะ ก็เพราะใช่ไหมครับ ไออุปกรณ์ต่างๆ รวมการ์ดจออ่ะ ผมก็ลดไปแล้วเกือบ สี่พัน ไง แล้วนี่ อันนี้ก็ลดอีก เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สี่พัน กว่าเลยนะ สเปคเนี้ย โอเค แต่บางท่านบอกว่า โอ้ย อยาก อยากเอาแบบตัวไม่มี F อ่ะ ซึ่งมันจะแพงอยู่ประมาณ พันสองร้อย อ่ะ เราก็มาลองดูเลยครับผม เอาอันอื่นออกไปก่อน โอเค ตอนนี้เป็นศูนย์บาทนะครับ ร้านนี้ครับ เทคโนคอม เนี่ย ผมดูเขาก็ใช้ได้นะ มีคนติดตาม หก หกสิบ หกหมื่นแปดพัน คน โอเค เรากดใช้ส่วนลด ใช้ส่วนลดเดิมครับ ตัวนี้ ตัวนี้มี มีไว้ใช้ซื้อ ซี พี ยู นะครับ เพราะ ซี พี ยู มันราคา จะอยู่ราวๆเนี้ย สามพัน ไปปลาย ห้าพัน กดไปครับ ก็ซื้อได้ในราคา สี่พันเก้าสิบ บาทนะครับ เราก็ลองบวกดู หนึ่งหกศูนย์ศูนย์เก้า บวก สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เท่ากับ ถ้าตัวไม่มี F ก็จะซื้อได้ในราคา สองหมื่นเก้าสิบเก้า บาทครับ เรามาดูราคาเต็มครับ จริงๆมันก็เหมือนเดิมนะ ความต่างมันก็นั่นแหละ สี่พันห้าร้อย แต่นี้น่าจะเกินอยู่เนี่ย สี่พัน เอ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้มัน สามพันห้าร้อย โถ นี่ สี่พันถ้วน สี่พัน เป๊ะเลย สี่พัน พอดีเป๊ะเลย อ๋อ ไม่ใช่สิ โอ้ ผิดอีกแล้ว ห้าพัน นี่ สองหมื่นห้าพัน แต่ถ้าใช้โค้ดส่วนลดอ่ะ ห้าพัน เต็มๆเลยครับ ใช่ไหมครับ คูปอง สองพัน สองใบกับ หนึ่งพัน หนึ่งใบ นี่ครับ เป็นไงครับ เจ๋งไหมครับ สุดยอดไปเลย แต่ว่ามันจะมีวิธีซื้อที่ถูกกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือเราต้องซื้อทีละชิ้นครับ ไอ้พวกเนี้ย เนี่ยพวกเซต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เซต หกชิ้นเนี้ย เราสามารถซื้อได้ทีละชิ้นนะครับ สัปดาห์ละชิ้น <laughs> เออ ไม่ใช่สิ ติ๊ก ต้องติ๊กนี้ เนี่ยดูนะ ซื้อชิ้นเดียวนะ สองพันหนึ่ง กดใช้โค้ด นี่เราจะมีคูปองอันนี้ครับ ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด แปดร้อย บาท ถ้าเรากดใช้ เห็นไหมครับ เราจะซื้อ เอส เอส ดี ได้ในราคา พันหกร้อย ซึ่งถูกกว่าเมื่อกี้ พันเจ็ดร้อย ใช่ไหม อ่ะ เราก็ เราก็มาดูอีกตัวต่อไป เนี่ยเนี่ยเรากดใช้โค้ด เนี่ยครับ ซื้อได้ในราคาพันเก้าเมื่อกี้มันสองพันกว่าใช่ไหมอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวท่านจำไว้นะครับ เมื่อกี้ผ่านมาแล้วผมก็ไม่ได้จำ นี่นี่มันจะมีตัวนี้ แนะนำ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เราซื้อพันหกเนี่ยมันก็จะเป็นร้อยหนึ่งเนี่ยพอไอชิ้นละร้อยสองร้อยชิ้นละร้อยสองร้อยเนี่ย แต่พอหกชิ้นมันก็หกเจ็ดร้อยไง ถูกไหมครับ แต่แต่ว่าการซื้อแบบนี้มันคือซื้อแบบครั้งเดียว รอบเดียวได้คอมเลย ของมาส่งไม่เกินสองวัน ร้านพวกนี้ผมเคยสั่งมาแล้ว ส่งไวมาก แอดไว้นะครับ เคส แต่ว่าบางคนหวานเย็นไง อยากได้ถูกจัดเลย เนี่ย อันเนี้ยหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบใช้ส่วนลดอันนี้ คือโปรพวกเนี้ยมันจะมาประมาณเดือนละครั้ง หรือสัปดาห์ละครั้ง ท่านก็สามารถซื้อได้ โอเคก็ประมาณนี้นะนะ เนี่ยโปรเนี้ย โปรเนี้ยจะมีทุกวันอังคาร ผมบอกได้เลย มันจะลดน้อยกว่าไอ้ตัวนี้หน่อยนึง แต่มันก็ถือว่าลดเยอะกว่า เนี่ยเห็นไหมครับ หนึ่งพันสามสิบสอง นะเราลองดูนี่ สี่ร้อยเนี่ย อ่า มันจะใกล้เคียงกัน แสดงว่ามันจะใกล้เคียงกับไอ้โค้ดเก้าเก้าเก้า ตัวนี้มันจะมาทุกวันอังคาร ถ้าถ้าเราไม่มีโปรเราซื้อที่ทีละชิ้นได้ โอเค ใช่ เพราะหัวใจสำคัญอะ ไอ้ตัวแพงๆอะมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ไอ้ไอ้ที่มันจะลด สองพัน เนี่ย มันมันนานๆจะมาที มันจะเป็นพวกโปรแบบเนี่ย สิบห้าจุดหนึ่ง ไอ้รอบที่เราผมซื้ออะ มันจะเป็น ยี่สิบห้าทับสิบสอง หรือผมไม่แน่อาจอนาคตมันจะมีแบบพวก สองทับสอง สามทับสาม อะไรพวกเนี้ย คือเดือนนะ วันกับเดือน วันที่สามเดือนสาม วันที่สี่เดือนสี่อย่างเงี้ย เออ มันจะได้ สองพัน คือท่านรู้อยู่แล้วว่า ไปซื้อตามเว็บหรือตามหน้าร้านอ่ะ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้ลด สองพัน ครับ มือหนึ่งนะ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ มือหนึ่งเนี่ย ซื้อได้ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ไปซื้อตามร้านมันไม่ได้อยู่แล้ว ก็คือเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างน้อยก็เนี่ย การ์ดจอเนี่ยถูกแน่นอน ถ้าคนซื้อชิ้นชิ้นเดียว โอเคครับ ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ โม้มาเยอะแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ